สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง seesawseen นะคะ วันนี้ก็ เอ่อ มาเช็คดวงของคนไม่ชัดเจนเดือนมิถุนายนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เอ่อ แนะนำให้อ่านคำแนะนำก่อนเข้าคลิปนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ โอเค เรามีสามกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งเป็นหินฟูอะไร ฟูอะไร อือ กองสองเป็นโอปอลนะคะ กองที่สามฉันจำชื่อไม่ได้ <laughs> เป็นหินสีเหลืองๆนี้ เลือกกองที่ชอบ กองที่ใช่ กองที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะ นึกถึงหน้าคู่กรณีเข้าไปด้วย <laughs> อ่ะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้หลับตาตั้งสมาธินะคะ ตั้งคำถามหรือนึกในใจว่าสถานการณ์ของเราคนไม่ชัดเจนในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ลืมตาและเลือกกองที่ดึงดูดสายตามากที่สุดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกองที่หนึ่งกันเลย มาค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หินฟูอะไรฟูอะไร เออ ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิปนานนะ จำชื่อหินไม่ได้แล้ว คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เอิ่ม คุณกับเขาเนี่ยก็มีการ take action มาโดยตลอด แล้วก็มันเหมือนกับก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆแล้ว จนถึงจุดนึง จุดที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มันเหมือนมันก็ up step up level มาเรื่อยๆ ตามที่คุณคาดหวังหรือว่าตั้งใจไว้เลยนะ แล้วก็พลังงานของคุณเป็นแปดไม้เหมือนกับ <laughs> เอ่อ ตัวคุณจะค่อนข้างที่จะรีบเร่งนิดนึง เหมือน เหมือนต้องการ อาจจะ อาจจะต้องการความชัดเจนหรือว่าอยากให้มัน up step ไปได้มากกว่านี้นะคะ แต่ทีนี้ เอ่อ สถานการณ์ของความสัมพันธ์เนี้ยมันติด ติดอยู่ที่ พลังงานสลับกันได้นะ คุณเป็นเขา เขาเป็นคุณนะคะ เอาเป็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ เขาอาจจะมีอีโก้หรือว่ามีกำแพงในตัวเอง หรือถ้าไม่อย่างนั้นอะ ถ้า ถ้าไม่ ไม่ใช่เรื่องของความคิด เรามองว่าเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นความแตกต่าง เชื้อชาติศาสนา เพราะว่า The Emperor ก็อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติได้ หรือว่าคนที่มีอะไรที่ เอิ่ม ต่างจากเรา หรือในบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงเขาเป็น เป็นเพื่อนร่วมงาน เอ่อ ไม่ ไม่เชิงว่าเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าเป็น เป็นเจ้านายหรือว่าเป็นหัวหน้าเรานะคะ มี มีตำแหน่งที่สูงกว่า แล้วก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันประมาณนึง เนาะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้ และนั่นอาจจะเหมือนเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นิดนึง เพราะว่าเรามองว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ แต่ด้วย ด้วยความเป็นเขาหรือ <laughs> ตัวคุณในที่นี้เนี่ย เอ่อ หรือความต่างอะไรบางอย่างเนี่ย มัน มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเร็วแบบที่คุณคาดหวัง แต่มัน มันไม่ได้แย่นะ คือมัน มันแค่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ ทุกๆอย่าง หรือว่าใน ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณอาจจะไปรับรู้ความ ความเป็นตัวตนเขา อะไรบางอย่างที่คุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นคนที่ เออ อีโก้จัดหัวดื้อจังเลย ทำไมไม่ฟังเราบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือมันจะมีปัญหากระจุกกระจิก เออ ในบางคนเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวของคนทั้งสองคน แต่อาจจะเป็นตัวของผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าดูภาพรวมๆแล้วเนี่ย สถานการณ์ค่อนข้างที่จะดีอยู่ในเดือนนี้ เพราะว่ามันยังมีการ take action แล้วก็มี <laughs> แรงผลักดัน แรงดึงดูด ค่อนข้างที่จะมากอยู่แบบไม่ลดละเลยนะ ตั้งแต่ไพ่อดีตของคุณที่เป็นอัศวินดาบ แล้วก็ตึ๊ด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 มาเรื่อยๆ <laughs> จนถึงเดือนนี้นะคะ ก็ยังเป็นอัศวินไม้ที่เต็มไปด้วยความร้อนแรง แล้วก็ เหมือน ยังรู้สึกว่าอยากที่จะค้นหาคนคนนี้ อยาก อยาก คือมี passion อยาก มันมีความตื่นเต้นอะ เออ <laughs> มันเป็นอะไรที่ดึงดูดกันและกันมากๆเลยนะคะ อืม แต่ทีนี้ด้วย ด้วยความมีไฟของคุณและเขาทั้งคู่มันทำให้ ไพ่ออกมาในตำแหน่งที่ เป็นคำเตือน เป็นอัศวินถ้วยนะคะ อย่า อย่าเพิ่ง ใจร้อนหรือว่าอย่าเพิ่งรีบ หรือไว้วางใจอะไร หรือให้ใจไปเยอะ เนาะ เออ <laughs> ทำไมเราพูดตะกุกตะกักก็ไม่รู้ แต่เรามองว่า มันเหมือนอะไรอะไรมันก็เป็นใจไปหมดเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งตัวคุณรู้สึกว่า อ่ะ คุณอาจจะมีอดีตกันมาในบางคนเนี่ยอาจจะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ ไม่ได้คุยกัน คือมันอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้คุยกัน แล้วก็ ที่ผ่านมาเร็วๆเนี้ย อาจจะได้กลับมาคุยกัน แล้วก็มันมีการพัฒนา มันมีการ คอนเน็ก หรือว่าเชื่อมต่อกันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆ มันเหมือนกับมัน มันจูนติดกันเร็วมากๆ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานาน และตัวคุณ กับตัวเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะ ลืมเรื่องเก่าๆไป เพราะว่ามันเป็นห้าถ้วยกลับหัวอยู่ตรงนี้นะ คือพร้อมบุกพร้อมตะลุยฝ่าฟันกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราสบายใจมากที่ ที่ได้มีคนคนนี้ มัน มันเป็นความสบายใจอะ ไพ่สรุปของคุณเป็นสามดาบ กลับหัวนะ คุณแทบจะไม่คิดอะไร คิดเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำมาในอดีต หรือว่าเราเคยทำผิดซึ่งกันและกันหรืออย่างใดก็ตาม เอ่อ เพราะว่าคุณอาจจะคิดว่า คุณเนี่ยได้ ได้พูดไปหมดแล้ว หรือว่าได้แสดงออกแบบตรงๆไปหมดแล้ว นะคะ เพราะมันมีคิงดาบขึ้นมา ซึ่งเรามองว่า เหมือนตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะบอกหรือว่าพยายามที่จะสื่อ สื่อสาร สื่อสารว่างั้นนะ สื่อสารกับเขาอย่างเต็มที่ที่สุด เนาะ แต่ Rest and Relaxation ขึ้นมาเนี่ย เรามองว่า มันเหมือนกับความสบายใจตรงเนี้ย มัน มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนความสัมพันธ์นี้เป็นที่พึ่งพิงหรือว่าพักพิงกัน มันไม่ใช่แค่ เอ่อ ภายนอก แต่ว่ามันคือ มันคือทางใจด้วย เหมือนเขาเป็นศาลาพักใจ หรือว่า ต่างคนต่าง ให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันน่ะ มันก็เลยทำให้มีพลังงานของ Rest and Relaxation is essential ขึ้นมานะคะ ใน ไพ่คำแนะนำของคุณ ทีนี้ นางฟ้าเนี่ยได้มาบอกว่า religion factor เนาะ โอเค มันมีความแตกต่างกันแหละ อาจจะ <laughs> ในบางท่านก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ เชื้อชาติศาสนาที่แตกต่างกันก็เป็นไปได้ หรือว่ามันมีความต่างกัน ซึ่ง มันอาจจะต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้น หรือว่าตัวคุณ โอเค คุณมาในพลังงานของ คิงดาบ ในความคิดของคุณ คุณอยากที่จะสื่อสารให้มากขึ้น หรือว่าพูดคุยเปิดอกให้มากขึ้น นั่นเป็น ทิศทางที่ดีมากในความสัมพันธ์นี้เนาะ trust อ่ะ แต่มาพร้อมกับ <laughs> pay attention to the red flag นะคะ เดี๋ยวเราจะขอขยายนิดนึง ว่าทำไมต้องระวัง <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราใจเร็วใจร้อนเกินไปหรือเปล่านะ กองที่หนึ่ง เด็กไม้กลับหัวแปดเหรียญ สี่ไม้ สี่ไม้คือ เอ่อ พ่อหนุ่มคนนี้หรือพี่สาวคนนี้ <laughs> น้องสาวคนนี้นะ เขาค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย อาจจะชอบหว่านเสน่ห์นะคะ ประมาณเนี้ย ทีนี้ด้วยความที่เราค่อนข้างที่จะ เราอาจจะคิดว่าเขา เขาเหมือน เขาคือความสบายใจของเรา แล้วการกลับมาของความสัมพันธ์นี้ในครั้งเนี้ย มัน มันดูเป็นไปได้สูงที่จะประสบความสำเร็จ แต่ แต่ แต่นั่นแหละ เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราอะ อาจจะ อืม เหมือนใจเร็วใจร้อนไป อย่างที่ไพ่แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบ เอ่อ ไปทุ่มใจให้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันแน่นอนว่าเรามีความเชื่อใจ แน่นอนว่าความสัมพันธ์มันต้องการความเชื่อใจ แต่ว่ามันอาจจะมี เอ่อ คำเตือนอะไรเล็กๆจากไพ่ที่เบรกให้เราเนี่ยใจเย็นลงหน่อย เพราะว่าเขาอาจจะค่อนข้างที่จะชอบหว่านเสน่ห์พอสมควรนะ อืม แล้วก็เหมือนจับทางได้ค่อนข้างที่จะยากด้วยเนาะ อันนี้อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนที่ อันนี้สำหรับนะ <laughs> สำหรับคนที่อาจจะยังรู้จักกันไม่นานนะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้นะจ๊ะ ไปดูกองที่สองเลยนะคะ ชาวโอปอนะคะ คนที่เลือกกองที่สองเนาะ อ่า เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าพลังงานของคุณเป็นสิบไม้ คือผ่านมาเนี่ย มันเหมือนมัน เราไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจบลงแล้วยัง หรือว่าเงียบหายกันไปแล้วยังนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นพลังงานที่นิ่งๆแล้วสักพักหนึ่งอาจจะไม่ได้มี เอ่อ ไม่ได้มีการ take action หรือว่าทำอะไรมากมาย มัน มันเป็นแบบค่อนข้างที่จะนิ่งนะ เพราะว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีตัวเลือกเข้ามา ซึ่งตัวเลือกตรงเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องของมือที่สามหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า บางคนอาจจะ อาจจะเป็นเรื่องของมือที่สาม แต่บางคนถ้าไม่ใช่อ่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องอื่น เรื่องเขาเลือกงานเลือกการมากกว่า หรือว่าเขาเลือกที่จะทำนู่นทำนี่มากกว่า อะไรประมาณเนี้ย เหมือน เหมือนบาง บางอย่าง หรืออย่างอื่นสำคัญ สำคัญกับเขามากกว่า ประมาณนี้นะคะ เออ แต่ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะติดอยู่กับคนคนนี้มากๆเลย คือคุณยังมีความคิดถึงแล้วก็ โหยหาเขามากๆเลย แต่ ในใจอ่ะคุณก็รู้ว่า มันมันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว มันคง มันคงจะไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ หรือว่า คุณอาจจะ คุณอาจจะต้องบอกตัวเองว่า เอ้ย เราต้องยอมรับความจริงได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เออ มัน มันมีคำพูดนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเรามองว่า <laughs> เราว่าน่าจะมีพลังงานของใครที่มาเลือกกองนี้ แล้วก็ เหมือนอาจจะพูดคำคำนี้กับตัวเองอยู่ก็ได้ แน่นอนว่าพอมันขึ้นพลังงานประมาณนี้ขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างจะ toxic หน่อยๆ เพราะในเดือนนี้ตัวคุณก็ยังมีความรู้สึก ไม่ค่อยโอเคหรือว่าไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่ แต่ คือไม่ happy เพราะว่าหลายครั้งภาพของเขาหรือว่าภาพจำต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะ เข้ามาในหัววิ่งเข้ามาในหัวหรือว่า วนเวียนอยู่ในใจของคุณทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ เหมือนอย่างที่เราบอกอะว่า <laughs> มีใครที่เลือกกองนี้แล้วส่งพลังงานว่าเออเราต้องยอมรับความจริงให้ได้มา มันมันมีพลังงานของคนที่พยายามที่เป็นควีนไม้ที่พยายามที่จะ เหมือนดึงพลังงานบวกของตัวเองเข้ามาหรือว่า พยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเราเองอะเพื่อตัวคุณเองอะ ให้แฮปปี้หรือว่า คืนความสุขให้กับตัวเองมาก มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และไพ่ก็ยังแนะนำประมาณเดียวกับสิ่งที่คุณ กำลังทำหรือว่าจะทำในเดือนนี้นะคะ คือไพ่บอกว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ถ้า คุณรู้ตัวว่า เอ้ย เราไม่โอเค แล้วเรา เราจำเป็นที่จะ ความสัมพันธ์นี้ไม่โอเคแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้ว แล้ว เราควรที่จะ move on และยอมรับความจริงอะ นั่นเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว นั่นเป็นสเต็ปแรกของ ของ คนที่จะ success ใน การ move on ได้ นะคะ แล้วเราก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ คือตัวคุณทำถูกแล้วที่ พยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองเพื่อที่จะดึงพลังงานบวกๆ หรือว่าทำให้จิตใจของตัวเองเนี่ยกลับมาฮีลแล้วก็ฟื้นฟู ได้อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว แล้ว เขาก็บอกว่าตัวคุณอาจจะทำได้ แต่สิ่งที่จะช่วยได้ ที่เป็น The Magician ตรงนี้นะคะ มัน อาจจะพูดถึงเรื่องอื่นด้วย เรื่องที่เราอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจไปในสิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปล่า หรือว่า เราอยากจะลงเรียนทำอาหาร เราก็ไปลงเรียนไปทำนู่นทำนี่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่อาจจะแบบ เฮ้ย มันอาจจะได้ skill อะไรเพิ่มขึ้นมาจากการ move on ในครั้งนี้ก็ได้ นะคะ เออ เหมือน เหมือนใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ใช้พลังงานบวกอะ ให้เป็นประโยชน์ <laughs> เออ เนาะ ทีนี้ Temperance ขึ้นมาในตำแหน่งของ แวดล้อมอะเนาะ มองว่าสถานการณ์ที่ตัวคุณเจออยู่เนี่ย มัน มันไม่ได้ง่ายหรอกกับการที่จะ เฮ้ย move on เราตัดสินใจจะ move on วันนี้แล้ว เรา ต้อง move ได้แน่เลยในวันถัดไปอะไรเงี้ย คือบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาของมันและเวลาของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน สมมติถ้าเรา ถ้าเราอกหักหรือว่าเราผิดหวังอะไรเงี้ย เราอาจจะใช้เวลาสักเดือนนึง แต่ตัวคุณอาจจะ เร็วกว่าเราก็ได้ หรือว่าตัวคุณอาจจะช้ากว่าเราก็ได้ ซึ่งแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเนาะ เวลาฮีลใจเนี่ย เอ่อ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึง พลังงานของ Temperance จะเป็นพลังงานที่ ช้า แต่แน่นอน <laughs> นะคะ อืม ใจของคุณลึกๆอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า <tsk> โอ้ มัน มันยังไม่ไหว แต่พอบทสรุปของคุณอ่ะ มันเป็นห้าดาบ เรามองว่าถึงตัวคุณไม่ไหวยังไงอ่ะ คุณก็ไม่อยากที่จะฝืนอีกแล้ว เพราะคุณก็ไม่อยากที่จะเจอเรื่องดราม่า หรือว่า ไม่อยากที่จะทำให้ตัว ตัวของเราเองเนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ย เสียใจไปมากกว่านี้ เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไร Look to your inner strength เอ่อ เขาอยากให้คุณเนี่ย มองเห็นความเข้มแข็งในตัวคุณเอง คุณ คุณแกร่งกว่าที่คุณคิด เราอาจจะเจอเรื่องหนักๆมา อาจจะ เจอเรื่องอะไรที่แบบเราโดนทำร้ายทางจิตใจมา เออ มันก็ไม่โอเคหรอกเนาะ แต่ว่า มองหาความเข้ม เข้มแข็งในตัวคุณ เหมือน เหมือนตอนเนี้ย หรือว่าในเดือนเนี้ยที่คุณกำลังจะทำอ่ะ เออ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ที่ตัวคุณอ่ะ แบบทำเพื่อตัวคุณเอง นะคะ เออ มันเหมือนเราได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เนาะ อ่ะ ไพ่นางฟ้าก็มาบอกว่า retreat นะ ปล่อยไป ปลดปล่อยไปถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบ เดินออกมาจากจุดๆนั้น เอ่อ very soon กับ true love เข้ามาด้วยกัน เรามองว่า เมื่อไหร่ที่คุณ move on จากสิ่งเก่าๆได้อะ สิ่งที่คุณตามหาหรือว่ารักแท้เนี่ยมันอยู่ไม่ไกลนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกโอปอนะคะ อ่ะ โอเค จบไปแล้ว ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกองที่สามกันเลย <laughs> สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ คนที่เลือกหินรูปพระจันทร์สีเหลืองๆนี้ ซึ่ง เราจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยเรามอง ว่า มันไม่เหมือนคนที่ไม่ชัดเจนเลยนะ มันเหมือนมันเป็นความชัด ชัดเจนแล้วอะที่ อันนี้ อันนี้ต้องขออภัยที่มันอาจจะดูรุนแรงนะ แต่ว่าคือเราอ่านตามหน้าไพ่ว่ามัน มันดูชัดเจนแล้วก็มันดูเคลียร์แล้วว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแหละที่เราอาจจะต้องยอมรับว่าเฮ้ยมัน มันไม่มี passion แล้วมันหมด passion หรือว่ามัน มันไปต่อกันไม่ได้ นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณอะ เป็นแปดไม้กลับหัวตั้งแต่ ในอดีตเลย คือมันไม่ได้มีการพัฒนา สักระยะหนึ่งแล้ว มันนิ่งๆกันมาในบางคนคือแบบ ฉันไม่ได้คุยกันหลายเดือนมากแล้วแม่หมออะไรประมาณนี้เลยนะ อืม ส่วนตัวคุณอะ คุณก็อยากที่จะปล่อยคนคนนี้ไปแล้วซะด้วยซ้ำ นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ มันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ พลังงานของคุณเป็นเด็กไม้กลับหัวเลยนะ คือคุณรู้ดีแก่ใจอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้ว มันเหมือนกับ คล้ายๆกับกองที่สองเมื่อกี้นะ แต่กอง กองของคุณอะเหมือนคุณยอมรับความจริงแล้วก็มองเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างได้แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์อะแต่กองที่สองเนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนของเขาเป็นแผลสดอะ เออ แต่ส่วนของคุณเนี่ย เป็น อาจจะเป็นแผลที่ มัน โดน โดนแกะซ้ำๆหรือว่าเป็น เป็น ในบางท่านอะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ on on off off แล้วก็ มันเหมือนมันจะไปต่อกันไม่ได้สักทีนึงอาจจะไปแล้วก็ถอยหลังไปแล้วถอยหลังอย่างนี้ตลอดเลย แต่ในเดือนนี้มันเหมือนกับตัวคุณอะ ได้ตระหนักแล้วว่า เออสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคุณคุณทำความเข้าใจกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากขึ้นแต่ว่าเราจะขอขยายพลังงานของ Tower นิดนึง เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดแบบ กระทันหัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็คือเป็นพลังงานของของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เขาไม่ไหวจะทนแล้วใช้คำคำนี้เพราะว่า ได้เป็น อัศวินเหรียญกลับหัว คิงเหรียญและ Strength เขาคนนี้ไม่ไหวจะทนแล้วเพราะตัวเขาเนี่ยมองเห็นคุณค่าในตัวเองหรือมองเห็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ความรักที่มันไปต่อไม่ได้ เขารู้สึกว่าอะไรที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ย มันก็ควรที่จะปล่อยไป และนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นสิบดาบ คือสิบดาบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด แต่อีกในหนึ่งเนี่ยอาจจะหมายถึงเดทหรือว่าจบก็ได้นะคะ แต่แต่ การจบในครั้งนี้แน่นอนว่าพอเป็นสิบดาบอะมันไม่ใช่แค่เดท มันไม่ใช่แค่จบไง แต่มันอาจจะมี <laughs> ความเครียดหรือว่า โอเค ความไม่สบายใจเกิดขึ้น แต่ทีนี้ ตัวคุณรู้ดีว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญ คุณอาจจะเอาตัวเองไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน อ้าว ก็คือ <laughs> โทษทีนะ กล้องไม่โฟกัส ต้องขอไป คุณอาจจะเอาตัวเองเนี่ยไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าเรื่องของความรัก ซึ่งมันก็ดี เพราะว่าไพ่ก็บอกว่า ในชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็มีอีกหลายๆเรื่องอะที่ มันจำเป็นกว่าในชีวิตหรือว่ามัน มัน มันสำคัญหรือว่ามันต้องการการเอาใจใส่มากกว่าเรื่องเรื่องนี้ แล้วก็ มันเหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมัน ไม่ได้ทำให้ตัวคุณหรือว่า อะไรอะไรใดๆก็ตาม หรือว่าตัวความสัมพันธ์เอง คือไม่อยากรออีกอีกแล้วอะพอเป็น judgment กลับหัว นะคะ แล้วมันเหมือนกับคุณเนี่ยจะสามารถฮีลตัวเองได้แบบ เร็วอะมันเหมือนรู้ตัวเร็วก็ เดินได้เร็วไปได้เร็วถึงจุดมุ่งหมายได้เร็ว มันเป็นพลังงานของคนที่ ตระหนักรับรู้เข้าใจ เออ กับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ แล้วก็ฮีลตัวเอง รู้ว่าอะไรสำคัญรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งและมองไปข้างหน้าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะต่อให้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบดูมืดมนดู <laughs> โอ้แม่หมอดูพูดอะไรที่มันเครียดแล้วก็เศร้าจังเลยแต่ว่า ไพ่สรุปของคุณเป็นสามไม้อะเรามองว่า คุณสามารถ move on ได้นะคะในเดือนเดือนนี้ หรือมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ มันมีอะไรที่ดีกว่ารอคุณอยู่ข้างหน้าและตัวคุณก็มองเห็นมันได้อะคือคุณสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่มันดีกว่าเพราะมันเป็นสามไม้ เนาะ โอเค ไพ่แนะนำของคุณเป็น practice compassion มันเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงมุมมอง มุมความคิดหรือว่าความรู้สึกของตัวเราเอง see things from a fresh pers- perspective นะคะ มองในมุมมองใหม่ๆ เนาะ ซึ่งตัวคุณก็กำลังทำอยู่ <laughs> เราว่านะ Free yourself อ่ะ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมา stay optimistic about your love life เอ่ออย่าอย่าเพิ่งไปคิดว่า เฮ้ย ความรักมันทำไมมันเจ็บปวดรวดร้าวอย่างนี้ แน่นอนว่าอีกครั้งหนึ่งมันก็เจ็บปวดแหละ แต่ว่าพอเราก้าวออกมาได้เนี่ย เราก็จะมานั่งหัวเราะกับตัวเองว่า <laughs> ตอนนั้นทำไมเป็นบ้าอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> เคยไหม <laughs> นะ เออ เนี่ยมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังเป็นแง่บวกในในเรื่องของความรักนะคะ มันยัง มันก็ยังเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่ดีนั่นแหละเนาะ Let go of control issue เรามองว่าไอ้สิ่งเก่าๆเนี่ย หรือว่าความรู้สึกหรือความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณคุณรู้ดีอะว่ามันไม่ควรเก็บมันไว้เนี่ย <laughs> ไพ่ยังบอกเลยว่าให้ปล่อยมันไปนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขออภัยที่กล้องเบลอเมื่อกี้ <laughs> โอเค จบไปแล้วถ้าฝาก ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ถ้ายังไงเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย